จากรูปปสัญญาเป็นอรูปปสัญญา ก็คือ จุดที่ดวงจิตดวงสุดท้าย เกาะ ลมหายใจสุดท้าย นะครับ จุดนี้ ลมหายใจจะหยุดชั่วคราว นะครับ เพราะดวงจิตเกิดดับอยู่ตลอดเวลา นะครับแต่สัตว์เป็นผู้ไม่ตาย นะครับ ถ้ายังเป็นสัตว์อยู่ไม่สังเกตชอบไม่เห็นชอบไม่รู้ชอบ นะครับ รูปปสัญญา รูปก็คือการใช้ลมในการ ปฏิบัติธรรมภาวนาก็จะพัฒนาขึ้นเป็นอรูปปสัญญา พัฒนาก็คือไม่ได้ใช้ลมในการปฏิบัติธรรมภาวนา ต่อไปนะครับ ที่กล่าวมานะครับรูปปสัญญานั่นก็คือภพ นะครับ หรือรูปปราคะ ข้อที่6ของสังโยชน์10นะครับพัฒนาขึ้นอรูปปสัญญาก็คือ อรูปปราคะข้อที่7ของสังโยชน์10นะครับ นั่นก็คือการใช้อากาศ อรูปปสัญญา ที่5ก็คือการใช้อากาศ ในการปฏิบัติธรรมภาวนาอากาศกับลมเนี่ย ใกล้เคียงกัน จนแทบจะ แยกแยะไม่ออกนะครับ อากาศที่อยู่นอกโลก นะครับ เหนือบรรยากาศของโลกนะครับที่ห่อหุ้มโลกอยู่ โดยมีสนามแม่เหล็ก เป็นผู้ ดึงดูดเอาไว้นะครับ เป็นฉากเป็นเกราะป้องกัน แสงแดดจากดวงอาทิตย์ ที่แผดเผา ถ้าไม่มีสนามแม่เหล็กโลก ไม่มีไฟตามความหมายของพุทธองค์ โลกเราจะ อยู่ไม่ได้เหมือนกับดาวอังคารหรือดาวเคราะห์ดวงอื่นๆในระบบ สุริยะ จักรวาล ที่เราอยู่ นะครับ ก็คือ อากาศ กับลมหายใจ ลมหายใจมีออกซิเจน ส่วนอากาศหรืออวกาศที่อยู่นอกบรรยากาศโลก จะไม่มี ออกซิเจนนะครับ และอากาศหรืออวกาศจะอยู่ทั่วไป ซึ่งเป็น อยู่นอกดาว เคราะห์ดาวฤกษ์ ที่เป็น background ที่ เป็นสีดำๆเวลากลางคืนและในเวลากลางวัน แต่ที่เราไม่เห็นเป็นพื้นดำเพราะแสงอาทิตย์มาบดบัง นั่นก็คือ สสาร และพลังงานมืด ซึ่งอยู่นอกสังสารวัฏ นะครับ เพราะฉะนั้น ขันธ์ห้าเกิดดับอยู่ตลอดเวลา เมื่อดับชั่วคราว จาก จุด ที่กล่าวมาเบื้องต้น แต่สัตว์ยังเป็นสัตว์อยู่ไม่สังเกตชอบไม่เห็นชอบไม่รู้ชอบก็คือไม่มีปัญญา นะครับ ก็ยังไม่เกิดปัญญาวิมุตติเมื่อไม่เกิดปัญญาวิมุตติก็ไม่เกิดเจโตวิมุตติ ก็จะพัฒนาขึ้น เป็นอรูปสัญญาที่5จาก จตุฌาน นะครับฌานที่4แล้วก็มีนิโรธเป็นรอยต่อ ซึ่งไม่มีลมหายใจชั่วคราว เมื่อ สิ้